สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมทออโต้อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะออมมีรถเข้าใหม่นะ เป็นรถ ประหยัดน้ำมันเลยกับคันนี้เลย Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะคะ ทออโต้ตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ พี่ได้ตัวรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูออปชันกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้แล้วในโคมเดียวกันเลย กระจังหน้าได้เป็นโครเมียม แล้วก็ตรงโลโก้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของไฮบริดนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ทูโทนปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ มองได้ง่ายๆเลยนะพี่สันเหลี่ยมคมมากเลยนะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ กระจกพับข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเลย มือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จะได้กระจก แท้เดิมทุกบานของ โตโยต้า เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำเดิมๆจากโรงงานเลย เบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ นี่ค่ะเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กับอีก เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเท่านั้นนะคะ ได้เป็น วิทยุได้เป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานเลย ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย พื้นที่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้สองช่องแบบนี้เลย สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวโลโก้ตัวอักษรได้เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้สองจุดนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันเลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บของได้จุๆแบบนี้เลย มีถาดรอง มาให้แบบนี้เลยนะคะ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะคะ ฝาท้ายนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอย แงะหรือว่ารอยไขเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลย สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High ค่ะ คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ออมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ออมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ